แดดฮ้อนๆท้องฟ้าสีครามเพื่อนๆเอ้ยแดดคักจ้ามื้อนี้ จะถามหาความหนาวเด้อจ้าต่อแต่นี้ไปเพราะว่า จะเข้าฤดูหนาวจะเข้าฤดูร้อนเต็มตัวแล้วนะจ๊ะเนาะจะเข้าฤดูร้อนเต็มตัวแล้วบ่แม่นฤดูหนาว ฤดูหนาวผ่านมาแล้วต่อแต่นี้ไปก็สิมีแต่ฮ้อนกับฮ้อนน่ะละจ้ายายทองนั่น สิไปหาบักข้าวโพดมาต้มจ้า คลิปก็อาจจะสิบ่มีสาระอีหยังเนาะจ้ะเนาะ แต่ละมือแต่ละเว้นก็อยู่แต่ในสวนเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน หาอยู่หากินน้ำสวน ระหว่างทางที่สิย่างไปป่าข้าวโพดเพื่อนๆย่างผ่านป่าบักฟักทอง บักฟักทองยายทองก็สิปลูกข้าวโพดไว้ น้ำขางร่องเขาแบบนี้จ้ะ ที่เขาเหลียวเห็นเขียวๆนี่ บ่แม่นหญ้าเด้อจ้ะอันนี้คือต้นข้าวโพดต้นข้าวโพดเพื่อนๆป่าฟักทองยายทองมักสิปลูกอันข้าวโพดไว้แบบนี้ไหมจ้ะ เพราะว่าบ่เฮ็ดอย่างใดอย่างหนึ่งเฮ็ด ปลูกผสมผสานกันไปให้มันได้กินทั้งสองอย่างเนาะจ้ะข้าวโพดก็เกิดแล้วเพื่อนๆ เกิดเบิดสุดต้นจ้ะข้าวโพดน้อย ข้าวโพดอ่อนข้าวโพดขาวข้าวโพดข้าวเหนียวเกิดดี ใส่สามไหนก็เกิดสามไหนใส่เท่าใดเกิดเบิดจ้ะ เดี๋ยวไปต้นหนาเฮาพุ่นก็สิเป็นป่าฟักทองจ้ะเป็นป่าฟักทอง เป็นผู้หญิงที่ทำสวนก็เฮ็ดได้ซ้ำนี่แหละจ้า ทำงานคนเดียวแรงเดียวนะจ๊ะเนาะยายทองพาเมืองต้นข้าวโพด มันเกิดดีค่ะคุณเพื่อนมันเกิดเบิดสุหลุมเลยจ้ะเกิดเบิดสุหลุม นี่แหละยายทองถึงบอกว่าการที่เฮาสิปลูก พืชที่เป็นเมล็ดนี่ให้ปลูกยามมื้อเช้านะจ๊ะ ถ้ามันเป็นเมล็ดนี่สิให้ปลูกยามมื้อเช้า ถ้าเฮาไปปลูกยามมื้อแลง หนูมันจะออกมาขวดจังซี่แม่จ้ะ แต่ว่าปลูกยามมื้อเช้ายามมื้อแลงบางทีมันก็ออกมาขวดอยู่ดอกเพราะว่าหนูอยู่ในสวนยายทองนี่ มันหลายเนาะจ้ะมันหลายคัก ฟักทองนี่ยายทองจะปลูกเป็นต้นกล้าต้นเอาเบี้ยมาปลูกนะจ๊ะกล้าสถานแล้วก็มาปลูก แต่ว่าบักข้าวโพดยายทองสิปลูก เป็น เป็นเมล็ด ย่างมาหอดอันป่าข้าวโพดแล้วเพื่อนนี่ป่าข้าวโพดจ้ะ ป่าข้าวโพดก็อยู่ในป่าฟักทองแบบนี้แหละจ้ะ ฟักทองก็เก็บไปแล้วสองรอบนะจ้ะป่านี่ ยังยังอีกอยู่บ่ทันได้แก่เพื่อนฟักทองก็เริ่ม ทยอยแก่เก็บไปแล้วสองรอบ อันนี้คือข้าวโพดนะจ๊ะเนาะอันนี้ข้าวโพดข้าวโพดเหนียวเด้อเพื่อนๆลักษณะนี้คือแก่เต็มที่เพื่อนๆแก่เต็มที่แล้วยายทองก็สิ เก็บไปต้ม เก็บไปต้มเวลาเราทำงาน มาเมื่อยๆยายเราก็ได้กินข้าวโพดนะจ๊ะกินอิ่มแทนข้าวมึงดู เพื่อนงามงาม แน่นแก่นดีเอานี่ข้าวโพดนี่บ่ได้ซื้อเมล็ดพันธุ์มาเด้อจ้ะ ได้ซื้อมาแต่ครั้งแรกครั้งถัดไปยายทองก็เอาเมล็ดพันธุ์เองจ้า